เสียงกรีดร้องจากปล่องเขา Red Gorge ในรัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกา มีหุบเขาแคบๆแห่งหนึ่ง ที่คนพื้นที่เรียกมันว่า Red Gorge มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว และก็ไม่ใช่ที่ที่ใครอยากไป เพราะที่นี่มีเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่มีใครอธิบายได้มานานกว่า 40 ปี เรื่องเริ่มขึ้นในปี 1984 เมื่อกลุ่มนักปีนเขา3คน เดินสำรวจเส้นทางหินแดง ในช่วงบ่ายที่อากาศนิ่ง ไม่มีลม ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงเกรียดร้องยาวจากก้นเหว เสียงนั้นดังจนสะท้อนกลับมาบนผนังหิน ราวกับเสียงของผู้หญิงกำลังขอความช่วยเหลือ ทั้งสามคนรีบวิ่งไปที่ขอบหน้าผา แต่พอชะโงกลงไป ไม่มีใครอยู่ข้างล่าง พื้นหุบเขาเป็นเพียงลานหินแห้งๆ ไม่มีทางให้คนปีนขึ้นมาได้ และไม่มีร่องรอยการตกจากที่สูงเลยสักนิด พวกเขารายงานเรื่องนี้และเกิดการค้นหาครั้งใหญ่ มีทีมกู้ภัย นักปีนเขา และคนท้องถิ่นร่วมกว่า 40 คน ทั้งเฮลิคอปเตอร์ ทั้งกล้องความร้อน ผลคือ ไม่พบอะไรเลย ไม่มีศพ ไม่มีสัมภาระ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี เสียงเดียวกันถูกบันทึกโดยนักธรณีวิทยาที่มาติดตั้งเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือน คลื่นเสียงที่ได้ประหลาดมาก มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงลม และไม่ใช่เสียงสะท้อนจากกิจกรรมของมนุษย์ เพราะเส้นกราฟของเสียงมีความโค้งแบบเสียงกระดูกมนุษย์ แต่ในจุดนั้นไม่มีมนุษย์อยู่ได้เลยแม้แต่คนเดียว การทดลองจำนวนมากเริ่มขึ้น มีการโยนหินลงไป ตะโกนลงไป เปิดลำโพงส่งเสียงลงไป แต่ไม่มีเสียงไหนที่สะท้อนกลับมาด้วยโทนแบบเดียวกับเสียงปริศนา ในปี 1997 นักไต่เขาอีกกลุ่มหนึ่งบันทึกเสียงได้ ครั้งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เป็นเสียงผู้หญิงร้องยาว ตามด้วยเสียงเหมือนมีบางอย่างถูกลากไปบนพื้นหิน ทั้งที่ในหุบเขานั้นไม่มีทางให้สิ่งมีชีวิตใดลากอะไรได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงจากมหาวิทยาลัยโคโลราโด วิเคราะห์ และพบว่าความถี่บางช่วง ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ เหมือนมีบางอย่างกำลังช่วยขยายเสียงจากใต้พื้นดิน ทฤษฎีที่มีอยู่ตอนนี้มีหลายแบบ บางคนบอกว่ามันคือเสียงลมที่บีบผ่านรูหิน บางคนบอกว่าเป็นเสียงที่หลงเหลือในอากาศเก่าแก่ หรือแม้แต่เสียงสัญญาณเตือนธรรมชาติของโลกเอง แต่ทฤษฎีที่คนน่ากลัวที่สุดคือ มันอาจเป็นเสียงบันทึกจากอุบัติเหตุเก่าแก่เมื่อ100 ปีก่อน เสียงที่ถูกขังอยู่ในชั้นหิน และถูกปล่อยออกมาเป็นครั้งคราว เหมือนเทปเก่าใบหนึ่ง ปัจจุบัน Red Gorge ถูกปิดไม่ให้เข้าพื้นที่ แต่เสียงนั้นยังคงถูกบันทึกอยู่เป็นช่วงๆ บางคืนมันดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ ไม่มีลม และไม่มีอะไรที่ควรทำให้เกิดเสียงได้ จนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่า เสียงกรีดร้องนั้นเป็นของใคร หรือมันไม่ใช่เสียงของใครเลยด้วยซ้ำคำถามคือ คุณคิดว่า เสียงนี้คือเสียงของมนุษย์ หรือเสียงบางอย่าง ที่เราไม่ควรได้ยิน